ให้มันช่วย
สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวพังยายคำแก้วนะคะ
ทำมาก่อน มันก็หมดน้ำมันแล้ว
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าภาพนะคะแม่นิดนะคะ
กินไปอย่างนี้โอ้จะกลับ
ที่ท่านเมตตาหมูกระทะ
โต แค่เดียว
ให้ครอบครัว ยายคำแก้วนะคะ
กินแก้วมาก็โอ้ ไปทางเขา
ขอบพระคุณแม่นิดเป็นอย่างสูงนะคะ
อะไรนั่นไอ้กินไอ้นี่บ่ละกินนี่บ่ที่กัน เนี่ยกินไอ้นี่ไหม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้แม่นิดนะคะ
เมา
มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ
มันจัดเลยนะ
รับปีใหม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีนะคะขอบพระคุณมากๆเลย
ว่าจะไปดูต้นซากุระ ไม่ไปดู
ซ้อมก่อน
นะโตเป็นคนรินมาอีกแก้วหนึ่งเอา
บอก
รับผิดชอบเลยมึง
เอามาเดี๋ยวจะกินเองแต่ไปบอกกิน
สิเมายังอันนี้
โตว่ากินพอดีพรุ่งนี้ไม่ต้องไปขึ้นสับปะรด
เฮ้ย แล้วจะให้กันกินทำไมขนาดนั้นล่ะตู อะไร
โตคนรินเลยเด้
อะไรนะเอ็งไม่กินเหรอ
ดี
เอาวันนี้โตไม่กิน
กินนะไม่เคยกินหรอก
เอาเหรอโตไม่กิน
เนี่ยไปคนดีสิมันดีมันสิ
กลายเป็นคนดีว่ะดีดีไม่เปลืองว่ะ ดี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 จะเดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปส่งให้แม่ ดู
ต้มไหม
แล้วมาแกะเปลือกอ่ะ
อร่อยมากๆเลย แซ่บหลาย
นี่เอานี่ไปนี่
เป็นผัก
ได้อันนี้แล้ว
เรื่องนี้
เอามาแค่เอาไปใส่เลย
ดูของโปรดแล้วกัน
เด็กๆบอกว่าอร่อยนะคะ ขอบคุณคุณนิดอีกครั้งนะคะ
ไปถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กเลย เอาขึ้นที่สองแล้ว
ขึ้นที่สองหลาวว่าสัน อ๋อวันนี้ของแม่ประธานว่าสัน
เออ ขึ้นที่สอง วันป่าอ่านวันนี้เจ๊ โอ้ย ทำไมกินได้ทั้งทีเนี่ย
แต่คนใช้คิดนานนะมาจะได้กินน้ำว่มา
เขาให้กระดูก
ขยันน้อยขยันน้อยขอบคุณแม่นิดก่อน ขอบคุณครับก่อน
อ๋อพี่นะเขากลับแล้วอ้วน
ครับ
ขอบคุณครับนะคะ ก็ได้ทานกันแล้วนะคะ ขอบคุณคุณนิดมากๆนะคะ วันนี้สำหรับหมูกระทะนะคะ ก็ได้ทานนะคะ
โทรศัพท์อ้วนเอาไว้ไหนอะ
ก็
โทรศัพท์ เอามาว่ะ
แนะนำไหม
ขอบคุณ
มาพ่อด้วย
มากๆเลยนะคะ ก็ยังอร่อยนะคะ ได้ทานอย่างอร่อยก็ขอให้คุณนิดนะคะ จงมีแต่ความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอบคุณสำหรับหมูกระทะมากๆเลยนะคะ อร่อยนะคะ อร่อยนะคะ
อร่อย
อร่อยนะคะ อร่อย
โก้เหรอ